สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนๆเด้อมื้อนี้พบกับเจ๊หลาอีกแล้ว พากินพาเที่ยวเจ้หล้า Channel ช่องของเจ๊หล้าเองเนาะจากสปปลาว มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ ได้หน่อไม้ใหม่ๆสดๆมื้อเช้านะ เขาจักให้เรียบร้อยซื้ออยู่ตลาด ตลาดมีไชท่าหินนี่ก็มาตำ ข้าวเบื่อนะมาข้าวเบื่อเรียบร้อยแม่นข้าวข้าวเบื่อหมายถึงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาแช่น้ำ เอามาตำใส่กับหมักเผ็ด หัวหอมกระเทียมสูตรเจ๊หล้าเนาะนี่เนาะ ก็เอาลงน้ำยานางใบยานาง ต้มเคี่ยวให้มันเข้า ให้ข้าวเบื่อมันแบบลงโตก่อน นี่ก็คือหน่อไม้ ที่เราต้มสุกแล้วจืดแล้วเนาะ สิมาแกงใส่เห็ดหูหนูผักกะแยงก็แพงแพงผักกะแยงพี่น้องเอ้ย มันหนึ่งหาพันเอแยะ แกงใส่กระดูกหมูสับเรียบร้อยเลยพี่น้อง สูตรของเจ๊หลาแนวนี้เนาะ เอาน้ำปลาแดกลงเจ๊หลามักใส่น้ำปลาแดก น้ำปลานิดหน่อย ขาดบ่ได้ก็คือเกลือบ่นัวจั่งเติมว่ากัน แนวแซ่บ ผงนัว แม่ใหญ่สู้ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ไผบ่มักก็บ่ใส่ เข้ากันแล้วเจ๊หล้าก็สิเอาหน่อไม้ลงหน่อไม้ต้มสุกแล้ว มือหยุมแล้วเด้อขอโทษขออภัย มือล้างสะอาดอะ เฮ็ดกินเอง มือหยุมมือหยุม ผู้เขาเฮ็ดขายเขาก็มือหยุมคือกันหั้นแหละ เราบ่เห็นซื่อๆ สูตรเจ๊หล้าเฮ็ดแนวนี้นี่ก็สิเอากระดูกหมูมือหยุมคือกันน่ะ ลงใส่ ใส่ลงไป ยังตั้งแต่ผักขะแยง จะเอาใส่นำหลังบัดสิ บัดปรุงกะว่าหมูกับหน่อไม้ สุก ข้าวเบื่อสุกลงโตกันแล้ว ใส่ข้าวเบื่อหลายแหน่เด้อน่ะ เจ๊หล้ามักแกงอั่วลั่วอั่วลั่ว สุดท้ายท้ายสุดก็สิใส่ผักขะแยง ผักขะแยงมีราคายามนะ บ้านเจ๊หล้า บ้านเพื่อนๆเด้เป็นจั่งใด แพงอยู่บ่ผักขะแยงบ้านจ้ะ อื้อแก่หม้อมาพี้ก่อนเด้อ คือว่าไปอยู่ไกลแท้ห่างเหิน ແກງໜໍ່ໄມ້ຝາກພີ່ຕ້ອນນ້ອງເດີ້ມື້ນີ້ເດີ້ ຊ່ວງບຸນປີໃໝ່ລາວ ມາແຕ່ປາກຊອນກໍເລີຍແວ່ຕະຫຼາດທ່າຫີນ ຕະຫຼາດມີໄຊ ນະຄອນປາກເຊນີ້ແຫຼະ ໄປເບິ່ງປາວ່າມີປາຂຶ້ນຈາກຄັນເກີນ ປາກໍແພງໆ ປາກໍໄດ້ ກໍເລີຍໄປເຫັນໜໍ່ໄມ້ ຂອງໂປດ ຂອງໂປດພີ່ນ້ອງ ໃຜແດ່ມັກຄືຂ້ອຍບໍ່ ຂ້ອຍວ່າແຕ່ເຫັນບໍ່ໄດ້ໜໍ່ໄມ້ ຂອງໂປດ ຂອງໂປດ ເອົາເຫັດຫູໜູລົງນຳ ມີຜັກກະແຍງຕິດລົງນຳນະ ເຫັດຫູໜູ ເຫັດຫູໜູ ສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດຈັ່ງໃສ່ຜັກກະແຍງ. ສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດ ສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດ ພີ່ນ້ອງจ๋າ ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືເຫັດຫູໜູ ເຈ້ຫຼ້າແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ມີເຫັດຫູໜູ ຄືວ່າສ່ຳບໍ່ໄດ້ແກງ ຄືວ່າມັກແທ້ໃດ ອົວລົວ ອົວລົວ ເອົາມາອົວລົວແນວນີ້ ງ່າຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຍາກເຮັດ ພຽງແຕ່ວ່າມີນ້ຳຢານາງ ເຂົ້າເບືອມາຕຳໃສ່ໝາກເຜັດ ຫົວຫອມ ກະທຽມ ສູດເຈ້ຫຼ້າ. ລາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ໃສ່ນະ ກະທຽມ ຫົວຫອມ ເພາະວ່າໄປກິນຫຼາຍບ່ອນແລ້ວເຂົາວ່າບໍ່ແມ່ນແນວ ແມ່ນ ມັນເປັນສູດໃຜສູດມັນ ໃຜບໍ່ມັກກໍບໍ່ໃສ່ເນາະ ບໍ່ວ່າກັນ ແຕ່ເຈ້ຫຼ້າໃສ່ ມັນຫອມ. ຕຳບັກຫຸ່ງລາງຄົນເຂົາກໍຍັງບໍ່ໃສ່ຜັກທຽມ ຜັກບວບ ລາງຄົນປົ່ນເຂົາກໍຍັງບໍ່ໃສ່ຜັກທຽມ ປົ່ນປາ ເຂົາຍັງໝົກແຕ່ຫົວບົວລາງຄົນ ແຕ່ເຈ້ຫຼ້າໃສ່ທັງຫົວບົວຫົວທຽມໂລດແລ້ວ ປົ່ນປາ ນີ້ຄືກັນ ຕຳໃສ່ທັງຫົວທຽມຫົວບົວ ໃສ່ກະດູກໝູອັນນີ້ ແຊບໆພີ່ນ້ອງ. ເຈ້ຫຼ້າບໍ່ມັກໃສ່ໝາກອຶ ມັນຫວານ ຄັນຍອດມັນໄຄແນ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຍອດມັນ ມັກແກງພຽວໆມັນ ໃສ່ເຫັດຫູໜູກໍພໍ ຜັກກະແຍງກໍພໍ ເຫັດກໍບໍ່ໃສ່ ມັນເຮັດໃຫ້ລົດຊາດຈືດ. ໝາກບວບກໍມີ.
เจ้หล้าบ่ใส่ มันจางใส่หมากบวบ มาแกงหน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้เราหลายเดะ เราบ่ต้องใส่เครื่องเคียงหลาย แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ เจ้หล้าให้กินง่ายๆบ่ได้ยุ่งได้ยาก สไตล์ของเจ้หล้าแนวนี้เด้อ สไตล์ของไผมักแกงแบบใดก็คอมเมนต์บอกแหน่ แซ่บ ผู้ซีมก็อยู่เทิงเรือนพู้นบ่ทันได้เอาลงมาซีม ชายหล้า เชฟบีเด้ นักซีมมือหนึ่งนะ คนเข้ากันบ่ให้มันติดหม้อ แค่นี้ก็สำเร็จพี่น้อง บ่ได้ยุ่งได้ยากอิหยังง่ายๆ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วกระดูกหมูสุกก็คือโอเคเด้ ง่ายๆง่ายๆสบายตามสไตล์เจ้หล้าเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเพื่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เจ้หล้าแหน่ มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมู ให้พี่น้องมื้อเฮ็ดอั่วลั่วอยู่ แกงไปกินแลงเด้อนี่ สิไปกินกับเสี่ยวนำ อั่วลั่วอั่วลั่ว ทางนี้เหืออาบหน้าละ ความร้อนมาเยือน ง่ายๆ สบายๆ ผักขะแยงลง บ่มีอิหยังมากมาย สไตล์ของเราแต่งกินก็แนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเพื่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ พากินพาเที่ยวเจ้หล้า Channel สปป.ลาวเด้อ เป็นภาษาไทยเด้อ ใส่หัวข้อชื่อพากินพาเที่ยวเจ้หล้า Channel ภาษาไทยเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้เด้อ ขออวยพรทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ เฮ็ดหน้าที่หรือว่าซื้อขายอันใดก็ขอให้มั่งให้มีให้ขึ้นให้เกิน บ่อึดบ่อยากเงินคำใช้ สุขกายสุขใจสุผู้สุคน สบายดี.